ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม MINI Countryman นะครับ F60 นะครับ เป็น Entry หลังกลางปี 2021 นะครับ ซึ่งเป็น Entry ตัวล่าสุดนะครับ รถคันนี้เนี่ยเดิมจะมีจอขนาด 8.8 นิ้วมาให้แล้วพร้อมระบบ Touchscreen นะครับ แต่ว่าไม่มีกล้องมองหลัง ทางเราจึงได้ทำการติดตั้ง ตัวระบบ Video Interface นะครับ เพื่อทำให้จอภาพเดิมเนี่ยมีสัญญาณภาพเข้า จากนั้นเนี่ยเราทำการติดตั้งตัวกล้องมองหลังคุณภาพสูง QCAM 100% Made in Korea เข้าไป แล้วก็ระบบ PURE ANDROID ของ QDIS นะครับ 100% Made in Korea เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวการใช้งานต่างๆเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาบนรถนะครับ ผมจะ test ในเรื่องของกล้องมองหลังให้ชมกันดูก่อนนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีตัวรูปรถที่เป็น PTC sensor นะครับ แล้วก็มีตัวกล้องมองหลังนะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ เราหักพวงมาลัยเส้นก็จะเลี้ยวตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ เราคืนเกียร์ ก็จะตัดกลับเข้าไปที่ส่วนของ PTC sensor นะครับ สักพักหนึ่งเนี่ยพอ Speed Sensor รถทำงานรถเคลื่อนที่ปุ๊บจะตัดออกมาที่หน้าที่เราใช้งานอยู่ตามปกตินะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ครับถัดมาก็จะเป็นการใช้งานของระบบ PURE ANDROID นะครับ หน้าเดิมทุกอย่างยังคงใช้งานได้ตามปกติอยู่นะครับ ในการที่จะใช้งานตัวระบบ PURE ANDROID เนี่ยเพียงแค่เรา กดปุ่มเมนูตัวนี้ค้างเอาไว้ ภาพจะสลับมาที่หน้า PURE ANDROID ที่เป็นหน้าเมนูหลักอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้า Home Screen ของเขานะครับ ข้างหน้าจะมีshortcut นะครับ ผมเอา YouTube กับ Google Map เนี่ยออกมาอยู่ด้านหน้านะครับ สั่งงานตัวแอปพลิเคชันเราก็กลับเข้าไปที่ตรงนี้ ในส่วนของคำว่าระบบ PURE ANDROID นะครับ ไม่ใช่ว่าเราใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone แล้วเราจะใช้งานร่วมกันกับระบบนี้ไม่ได้ไม่ใช่นะครับ เป็นความคิดที่ผิดนะครับ ตัวระบบตัวนี้เนี่ยเพียงแค่ให้เรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ต จากโทรศัพท์ iPhone ก็ดี โทรศัพท์ Android ก็ดี ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว เข้าไปที่ระบบตัวนี้ ใช้งานได้แล้วครับ อย่าง อย่างตอนนี้เนี่ยผมโหลดแอปพลิเคชัน YouTube ดูทีวีออนไลน์ Joox Spotify Netflix นะครับ AIS Play พวกนี้เนี่ยที่เป็นแอปพลิเคชันมาตรฐานเข้ามา เพื่อให้เราสามารถที่จะใช้งานได้โดยตรงเลยนะครับ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตปุ๊บ เล่นได้เลย ไม่ต้องมานั่ง Apple CarPlay ไม่ต้องมา Mirror Link ไม่ต้องมา Android Auto อีกต่อไปแล้วนะครับ ขึ้นรถปุ๊บออนไลน์จิ้ม Direct จากตัวจอได้เลย เพราะจอรถคันนี้เนี่ยเป็นจอระบบทัชสกรีนอยู่แล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่น YouTube เนี่ยครับ
6 หรือว่ามินิแฮชแบ็ก3ประตูทั่วๆไป แต่พอเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยเรียกว่ามีความพิเศษทุกอย่างเลยนะครับเริ่มจากสีของตัวถังครับ
เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยจากปุ่มกดบนพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับ
นี่คือสีเทาที่เรียกว่าเทา
เนี่ยครับ
Racing Grey ครับ ไม่เคยใช้ในรุ่นอื่นมาก่อนนะครับ นี่คือเทาที่พิเศษมากๆนะครับ ที่เพิ่งมาใช้ในครั้งแรกครับถูกตัด
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว
ครับไม่ว่าจะเป็น
YouTube นะครับ Google Map เนี่ยครับ Search ได้นะครับ นี่มี voice command นะครับ เช่น The Emporium
Showing results for the Emporium along your route.
เนี่ยนะครับ เขาก็จะจำลองสถานที่ให้เราไปนะครับ ทีนี้เนี่ยจะมีฟีเจอร์อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ เราสามารถที่จะนำแอปพลิเคชัน 2 แอปพลิเคชันขึ้นมาแสดงผลพร้อมๆกันได้นะครับ
Showing results for the Emporium along your route.
เช่น Google Map และ YouTube
Showing results for the Emporium along your route.
ให้เขาเล่นควบคู่กันไปได้นะครับ
จะเป็นขอบไฟหน้าตรงนี้ที่เป็นวงกลมสีดำนะครับ
เห็นไหมฮะ
Piano Black ครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ครับ
ด้านหนึ่งนำทางด้านหนึ่งดูวิดีโอไปได้เลย
โลโก้มินิเองยังเป็นสีดำเลยนะครับ
นะครับ
ขอบของกระจังหน้าทั้งหมดที่เป็นทรงหกเหลี่ยมนี้ก็เป็นสีดำครับ แต่ว่าด้วยความ GP ของเขานะครับ ก็จะถูกตัดด้วยสีแดงนะครับ แบบนี้ครับ
ทีนี้เนี่ยยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ Netflix นะครับ ใช้งานได้ตามปกติเพียงแค่ว่าเรา sign in account เราเข้าไปนะครับถัดมามีอะไรอีก ดูทีวีออนไลน์ครับ
อมความ เธอบอกว่าขอค่าเสียหาย 800,000 เพื่อไม่ให้คู่กรณีไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
อันนี้ก็จะเป็นช่อง 3 HD นะครับ
เรื่องนี้เธอบอกว่าเธอไปแจ้งความที่สภ.เมืองลพบุรี เธอเองเครียดแล้วก็อับอายด้วย แล้วก็เธอคนอื่นมองนะคะบอก
จริงๆทั้งหมดเนี่ย ตัวระบบตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนแท็บเล็ต1ตัวนะครับ ที่เราสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันอะไรเข้าไปก็ได้ เราไปเอาแอปพลิเคชันตัวนี้จากใน Play Store นะครับ Play Store ตัวนี้นะครับ Sign in Account เราเข้าไปแล้วเราก็โหลด ตัวแอปพลิเคชันที่เราต้องการเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ได้เลย การใช้งานไม่ยุ่งยากเลยครับ ง่ายมากนะครับ ก็ระบบ Pure Android ผมจะทำการรีวิวสั้นๆ ง่ายๆ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวสเปคของเขาเนี่ยมาพร้อม CPU ขนาด 10 core เลยนะครับ ไม่ใช่ 8 core หรือ 6 core นะครับ สินค้าตัวนี้ 100% Made in Korea นะครับ ก็ ตัว Pure Android ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับตัว F60 คันนี้นะครับ Entry 2021 นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ ได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ YouTube Channel 2DINTHAILAND ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ